เดี๋ยวเราจะไป ให้เพื่อนซื้อให้ดิ อืมสวยอยู่นะ Hi ทุกคน แล้วก็กำลังจะ เก็บของ แล้วก็รีบแก๊สทุกๆอย่าง เก็บทุกๆอย่าง ใดๆก็คืองงมาก อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ดูนี่ คูณสองชั้นไปเลยจ้า ฮัลโหล เห็นปะ เห็นปะ ใส่เลนวายแล้วปะ ปลั๊กไฟอยู่ฝั่งไหนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเดินหาปลั๊กไฟกันนะคะ ทุกคนเรามาหาปลั๊กไฟ เอ้ย นี่ไง ยู เอส เอ ใช่เปล่าวะ ฮะ นี่ แบบไหนเอ่ย งง ยังไงสิ ต้องไปถามเขาก่อน คือแบบฉันงงมากว่า ฉันจะเอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะปลั๊กไฟแบบว่าของอเมริกามันเป็นรูแบบไหนอะ ข้างบนนู้นก็มี เดี๋ยวนะ อ่านลายมือฉันออกปะ ไหนว่าปลั๊กไฟ อ๋อนี่ไง ไม่น่าออก ที่นี่มีปลั๊กไฟที่ใช้ต่างประเทศไหมอะฮะแบบหัวหัวแบนอะ
หัวแบนหัวแบนที่มันจะมีอยู่สอง
ใช่หนูหนู
สองสองเนี่ย ที่มันจะเสียบสองสองรูไหม
เขาบอกว่า ใช่ใช่น่าจะใช่ฮะเขาบอกว่าหัวแบน
ไม่มีครับพี่ที่ที่นี่จะมีแต่สามตา
อ๋อโอเคฮะ ฉันงงมากว่าเอาแบบไหนอะ ฉันที่อเมริกา หาพันทิปก่อน สรุปก็ไม่ได้จ้า เดี๋ยวเราจะไป ให้เพื่อนซื้อให้ดีกว่าเพราะว่าจะซื้อผิดนะจ๊ะ งงมาก มาด้วยกันก็ไม่ใช่ว่าจะมีประโยชน์ นะคะทุกคน เออ เออ เราก็ จะไปดู กางเกงทำงานที่ยูนิโคลนะคะ ใช่ไหมคะคุณแม่ อุ้ยนี่ไงกางเกง กางเกงสีนี้เปล่าที่ฉันจะต้องใช้ทำงานแต่ว่าเขาบอกห้ามเป็นผ้ายีนนะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะ แบบนี้สีนี้ เออ นี่ไงแบบธรรมดา
แบบไหน
อันนี้สีอะไรอ่ะสีกากีหรือเปล่า โอ้ยนั่นไงตัวโชว์ เขาบอกห้ามใส่ผ้ายีน สรุปฉันจะไปดูกางเกงตัวเมื่อกี้ใหม่นะทุกคน เฮ้ย สีดำมีปะ อ๋ออยู่ไหนวะ อยู่นี่ไง S กระจก
อืมน่าสวย
เนื้อผ้าธรรมดา อันนี้สามพันแต่ว่าเบามากเลย
เบาแต่เหมือน
นี่ไง Heattech อืมสวยอยู่นะ อุ้ยนี่ไงทางการหน่อย สบายพิเศษดูสบายมากเลยอ่ะ การช้อปปิ้งเริ่มขึ้นแล้วค่ะ อ๋อ ช็อกโกแลต มาม่าดีละ อ่า อ่าอันนี้ถั่วลันเตา หนึ่งแถมหนึ่ง เอออันนี้อะไร ไม่ชอบ แล้วก็ เออ อุ๊ย น่ากินจังเลย รสไหนดีนะ อันนี้ชีสใช่ไหม หัวหอมเนย ผัดซอสครีม สิบแปดบาท แตงโมทอด มันคือทูน่าใช่ไหม โอเค อ่ะทูน่า อ่า มันคืออะไรอ่ะนั่นอ่ะ มีสองรส ไปซื้อที่นู่นไงมันก็ถูกเพราะประเทศเขาผลิต เออเขาบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอาสอง ปึ๊บ อ่ะน้ำตาลหนึ่ง ปึ๊บฝั่งนี้จ้าอาหารเส้น ยังไงสิ ภูมิใจเสนอความเป็นไทย ห่อใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันอยู่ตรงไหนอันนี้เล็กไป เออห่อใหญ่อยู่ไหนวะ อ่าอันนี้กินเอง
อืม แบบเดียว
อ๋อ ของป้า
เอาไปซื้อ
แจกเพื่อนด้วยจ้า พอไหมอ่ะ เอาน้ำข้นหมดแล้วเหรอแกเอาต้มยำกุ้งก็ได้เขาจะรู้ว่าแบบว่าต้มยำกุ้ง from Thailand อยากกินอ่ะแต่ผัดซอสไม่ค่อยจะเป็น อ่า ยังไงเอ่ย เฮ้ยอันนี้อันเล็ก นี่ชอบครีมอันนี้มากอ้าว มัสตาร์ดมันเป็นมัสตาร์ด ชอบ sour cream ใช่อันนี้ใช่ไหมเสริมไอโอดีนนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอนใหญ่เลย
สิบบาทอุ้ยไม่กินเยอะหรอกเป็น เออ เก้าบาทอ่ายังไงอ่ะ อุ้ยไม่ไม่ค่อยได้กินหรอกมาเอาเล็กพอ
เอาอืม
ฉันอยากได้สีนี้แต่ว่าเป็นโอ้ยนี่ไงมัน ยู เอส เอ แอ เออ อ่ะสีนี้ เอาแบบไหนอะแม็กกี้อ่ะหนึ่ง แล้วก็ภูเขาทองธรรมดาดีไหม อันนี้มันต่างกันยังไงอะโรซ่าซีอิ๊วขาวลดโซเดียม มันเค็มเอาซีอิ๊วขาวแล้วกันขวดเล็ก
รสผัดเลย
ดั้งเดิม
ต้องเติมอะไร
เครื่องปรุงรสหม้อดินทอดกระเทียมพริกไทย เออชอบ บิ๊กวิงอยากกินเหมือนกัน กับไก่ถึงหนึ่งกิโล อันนี้ไม่เกี่ยว อ่าน อ่ะลอง ฝั่งนี้เอเซน มันคือโลชั่นหรือครีมอาบน้ำ อ๋อมันคือโลชั่น สองพันสองร้อยหนึ่งบาท นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ โอ้ยไม่เอาแบบนี้ไม่นิ่ม โอ้ยนี่ไงไมโคร อืมเอาแบบไหนดีนะ แบบนี้ดีกว่า หนาว เด็กเหนือหนาวแล้ว เราทำบัตรเสร็จแล้วนะทุกคน